คนเฮาถ้าบ่ในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศคิดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณบ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตั้งกำลังเกียรติตามรับฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จึงนี้ไปขอเชิญตั้นรับฟังรายการ มก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพเจ้า
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ขอเจิญร่วมกิจกรรม กาดนัดสีเขียววิทยุมก.เชียงใหม่ กู้วันเสาร์ของเดือน 8 โมงเช้าเป็นต้นไป มีตึงก้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง แล้วประกันนะเจ้า ตี้วิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ สถานีวิทยุ มก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ผู้หญิงเขาชมกันใหญ่ ถ้าใครรักใครกินไก่ฟรีฟรี
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคู่ต้าน ปิ๊กมาพบกับรายการ มก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพปะกันได้ก็วันจันทร์แผ่วันพุธ 6 โมงเกิงถึง 7 โมงเช้าทางสถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการเจ้า ช่วงนี้สถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่หากก็มีกิจกรรมการหน้าสีเขียวครอบครัว มก.กู้วันเสาร์ 8 โมงเช้าเป็นต้นไป ที่สถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ บ้านแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก.นำสินค้าเกษตรที่ผลิตมาจำหน่ายโดยตรง ตึงก้าไม้พันธุ์ดีผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรเปิ้นผลิตเองจำหน่ายเองราคาเป็นกันเองนะเจ้าสำหรับในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ ก็มีกิจกรรมอบรมวิชาชีพระยะสั้น โดยบ่เสียค่าใช้จ่ายนะเจ้า เพื่อหื้อความฮู้แก่เกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก. ประชาชน นักเฮียน นักศึกษา ผู้สนใจทั่วไป ได้นำความฮู้ไปประยุกต์ใจ๊ในการดำเนินชีวิต รวมตึงนำไปประกอบอาชีพ สร้างรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะเจ้า โดยมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง แป๋งขนมทองม้วนสดจากแป้งถั่วเหลือง ในวันเสาร์ตี้ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที แผว 11 นาฬิกา 30 นาที ณ สถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ บ้านมะแกดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ โดยได้ฮับเกียรติจากนางหทัยรัตน์ เคหา นักวิชาการเกษตร ศูนย์วิจัยพืชไฮ่เจียงใหม่ กรมวิชาการเกษตร หื้อเกียรติเป๋นวิทยากร หื้อความฮู้ตึงภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติตวยนะเจ้า สามารถจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตี้สถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ โทรศัพท์ 053 040 228 สถานีวิทยุ มก. สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ และเป๋นสถานีวิทยุเพื่อชาติแห่งแผ่นดินนะเจ้า สำหรับวันเสาร์ตี้ 31 ตุลาคม 2563 นี้ ของดกิจกรรมกาดนัดสีเขียวครอบครัว มก. 1 วันนะเจ้า สมาชิกครอบครัว มก. เปิ้นจะขอไปทำกิจกรรมช่วงยี่เป็งกั๋นนั่นเอง ต้องขอสุมาท่านผู้ฟังกั๋นตวยเจ้า เอาละเจ้า ต๋อนนี้เฮาไปพบกับวิทยากรกั๋นดีกว่า ในรายการ มก. พบประชาชน เกษตรสุขภาพ ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า สวัสดีเจ้า ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะเจ้า ต๋อนนี้เฮาอยู่กับคุณวิเชียร ชัยเลิศนะเจ้า ซึ่งก็เป๋นเกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก. แล้วก็เป๋นคณะทำงานภาคประชาชน สถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ซึ่งวันนี้ก็มาฮ่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียวครอบครัว มก. เฮา แล้วก็นำผลิตภัณฑ์ตี้เปิ้นทำเองมาจำหน่ายเอง ราคาเป๋นกั๋นเอง โดยเฉพาะโก๋นเผิ้งนะเจ้า ซึ่งใจ๊แบบภูมิปัญญาท้องถิ่นนะเจ้า รายละเอียดเป๋นจาใด เฮาไปอู้คุยกับเปิ้นกั๋นดีกว่า ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตึงสี่ภูมิภาค ออนไลน์ทั่วโลก กับข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ สวัสดีเจ้าคุณวิเชียรเจ้า
สวัสดีครับ แสงเทียนครับ <laughs> ผมจื้อวิเชียร ชัยเลิศนะครับ เป๋นเกษตรกรอยู่อำเภอแม่แตงนะครับเนาะ แล้วก็อยู่กับ มก. ผูกพันมาเมิน ตั้งแต่สมัยเมื่อ มก. ยังเริ่มตั้งใหม่ๆ นะครับ มาถึงวันนี้ ตอนนี้ก็ธรรมดา ก็ตอนนี้ผมเองก็รู้สึกว่าจะได้ภูมิปัญญาจากชาวบ้านสืบทอดมาจากบรรพบุรุษเก่าแก่นะครับ ซึ่งเปิ้นแป๋งก๋นผึ้งนะครับ ภาษาเมืองเปิ้นฮ้องก๋นผึ้ง หรือผึ้งโพรงเนาะ ภาษากลางนะครับ อันนี้จะบ่ใจ้ผึ้งเลี้ยงนะครับ เป๋นผึ้งตี้มันมีอยู่ต๋ามธรรมชาติ เป๋นก๋านล่อเอานะครับ เป๋นก๋านล่อผึ้งมาอยู่กับเฮานะครับ ซึ่งประโยชน์ของผึ้งก็มีมากมายอย่างตี้เฮาฮู้เนาะ มีทั้งน้ำหวาน แล้วก็ได้ความเพลิดเพลิน แล้วก็เป๋นของประดับบ้านได้ตวยนะครับ ขณะตี้เฮาจะทำของประดับบ้าน เฮาก็ต้องออกแบบโพรงหื้อมันงามนะครับ เนาะ นี่จะออกแบบโพรงหื้อมันงาม
โดยเฉพาะเจ้าสวนบะม่วง บะลำไย เปิ้นก็เอาไว้จ้วยผสมเกสรเนาะ ผึ้งนี่นะเจ้า
เพราะว่าสวนดอกไม้ หรือว่าเนาะ บางทีก็สวนดอกไม้ตี้มันแป๋งดอกไม้เพื่อหื้อเป๋นที่ท่องเที่ยวนะฮะ แล้วก็มาเก็บเกสร แล้วก็สวนไม้ผลนะครับเนาะ จึงเป๋นต้องใจ๊ผึ้ง เพราะว่าผึ้งเนี่ยเป๋นสัตว์ตี้คล้ายเหมือนกับว่าเฮาเองเนี่ยมีผึ้งแล้วก็รู้สึกว่าระบบนิเวศปลอดภัยนะครับเนาะ เพราะผึ้งเนี่ยมันจะบ่ชอบกลิ่นตี้มันบ่ กลิ่นบ่สะอาด หรือว่ากลิ่นสิ่งตี้มันมีพิษมันจะบ่เอานะครับ แต่ในก๋านออกแบบก๋านแป๋งนี่ก็ ส่วนมากแล้วเฮาจะแป๋งเพื่อก๋านประดับตวยเนาะ เฮาเลยต้องใจ๊ไม้แผ่นใหญ่ครับ แล้วก็หนาตวย เพราะว่าในตี้นี้มันตากแดดตากฝนได้นะครับ ไม้จิ๋งเนี่ยมันตากแดดฝนได้ ผิดกับตี้แบบแต่ก่อนเฮาตี้เฮาอาจจะเอาไม้อัดไม้หยังมาทำเนี่ย มันตากแดดบ่ค่อยได้นะครับ ตากฝน ตากแดดตากฝนมันก็เด้ง แล้วก็คือโพรงสมัยแต่ก่อนก็ใจ๊ไม้กลมๆ เนาะ ไม้ท่อนนึ่งก็ใจ๊อันเดียว แต่อันนี้ไม้ท่อนนึ่งแป๋งได้หลายลูกนะครับ แบบนี้แป๋งได้หลายลูก
เป๋นไม้จิ๋งอี้นะเจ้า ไม้จิ๋ง เจ้า
ภาษาเมืองฮ้องไม้จิ๋งเนาะ ภาษากลางเปิ้นฮ้องไม้หยัง ไม้ธรรมดาเนาะ ไม้ต้นไม้ธรรมดา ก็บ่ต้องใจ๊ไม้ตี้ผิดกฎหมายนะครับ เวลาเดือนมีนาเมษามา ถ้ามันมีลม ว่าภาษาเหนือฮ้องลมหลวงเนาะ ครับ มามีพายุ ลมพายุมาก็กิ่งไม้มักจะหักในหมู่บ้าน ต้นไม้ใหญ่ๆ เปิ้นก็ตัดทิ้งในสวนเนาะ เฮาเองก็จ้างเปิ้นเลื่อยมานะครับ ต้นทุนอาจจะแปงหน้อย แต่มันก็งามนะครับ ถ้าใจ๊ไม้เก่าก็ต้นทุนก็ต่ำลงต๋ามนั้นนะครับ แล้วก็บ่แปง ไม้ไผ่แป๋งก็ได้นะฮะ แต่ในนี้เนี่ยเฮาเอาออกแบบไม้นี้ คือด้านหน้าเนี่ยมันจะกว้าง 12 นิ้วนะครับ แผ่นกว้าง 12 นิ้ว สูงประมาณ 50 เซนครับ ลูกนี้ต๋อนนี้แป๋งหื้อสูง 50 เซนละนะครับ แต่ด้านข้างเนี่ยมันจะเป๋นไม้ตี้หนา ตี้ความกว้างแค่ 10 นิ้วเองนะ เพราะว่ามันจะไปหายตี้นี่ 2 นิ้วเนาะ สองข้างเนี่ย ข้างละนิ้ว ข้างในมันจะเป๋น 10 คูณ 10 หมดเลย ในด้านสี่เหลี่ยมนะฮะ แผ่นบนกับแผ่นล่างนี่ก็เป๋นแผ่น 10 นิ้วเหมือนกั๋นนะครับ ก็ใจ๊ด้วยอัตราการตั้งนะครับ เป๋นเทคนิคการตั้งคือเอาแผ่นบนเนี่ยวางบนแผ่นข้าง เพราะว่าเวลาผึ้งมาติดปุ๊บเนี่ย บนแผ่นบนเนี่ยจะต้องฮับน้ำหนักนะครับ พอแป๋งแล้วปุ๊บนะครับ เฮาก็เจาะฮู เจาะฮูเนี่ยคือเฮาจะแบ่งประมาณสี่ส่วน คืออยู่ข้างล่างหนึ่งส่วน แล้วก็บนสามส่วน โดยประมาณนะครับ เพื่อความสวยงามเนาะ ออกแบบงามตวย แล้วก็ทีนี้ก๋านล่อผึ้งนะครับ เฮาก็จะใจ๊ขี้ผึ้งนะครับ ขี้ผึ้งซึ่งอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมันจะมีขี้ผึ้งอยู่ ขี้ผึ้งตี้เป๋นผึ้งโพรงธรรมชาติเฮานั่นแหละนะครับ เฮาก็เอามาทา
ทาด้วยอะหยังก่อเจ้าถอบไม้
อันนี้ ขี้งัวครับ
ขี้วัว
ขี้วัวครับ ขี้วัวเนี่ย ถ้าจะบ่หื้อมันมีกลิ่นขี้วัวเนี่ยต้องใส่ถุงพลาสติกแล้วตากแดดไว้ 2-3 แดดก็หายกลิ่น
เจ้า
นะครับ แต่ขี้วัวเนี่ยมันจะดีกว่า แต่ความจริงแล้วบางคนก็อยากจะหื้อใจ๊ดินเหนียว แต่ดินเหนียวนะ ถ้าเวลาถูกแดดปุ๊บ มันจะบ่เกาะไม้ มันจะหลุดเลยนะ แต่ขี้วัวนี่มันจะหลุด มันจะติดตลอดนะครับ เฮาจะเอาขี้ผึ้งเนี่ยมาทาด้านบน ในด้านบนนะครับ
อันนี้เปิด
ด้านในด้านบนนะครับ
โกลนผึ้ง
เปิดด้านในด้านบนเนี่ยทาขี้ผึ้งไว้
เจ้า
ขี้ผึ้งโพรงเนี่ยนะครับ ขี้ผึ้งของเก่ามัน แล้วก็ทาด้านในนี้ไว้นะฮะ เผื่อเวลาผึ้งมาแวด มารอบก๋นเนี่ย เวลามันมาหาโพรงเนาะ มันเกาะ มันมาหาโพรงปุ๊บ มันจะรอบๆ มันจะบ่ฮู้ว่าทางเข้าไปตรงไหน เฮาก็ต้องทาทางหน้าไว้ เพื่อก๋านมันจะได้ฮู้ว่า เออ มันมาตางกลิ่นมันปุ๊บ แล้วมันจะปาฮูเข้าเนาะ
ไข่ผึ้ง
ครับ ว่ามัน บ่ ขี้ผึ้งอะ
ขี้ผึ้ง
ครับ บ่ใจ้ขี้ผึ้งเทียมนะครับ เป๋นขี้ผึ้งแท้เนาะ
เจ้า
ถ้ามันเข้าไปแล้วปุ๊บ มันจะเข้าไปแล้วมันจะสำรวจทางใน พอน่าอยู่มันก็จะมานะครับ
เจ้า
ทีนี้เฮาจะมีส่วนนึ่งตี้มันจะเข้าง่ายตี้สุดคือก๋านล่อครับ แต่วิธีล่อนี่คือใจ๊ฮังผึ้งเก่าๆ เนี่ยนะครับ ฮังผึ้งเก่าๆ เนี่ย เวลาถ้าสมมุติว่ามันบ่เข้า มันเมิน มันจะเข้า มันเมินแล้วมันบ่เข้า เฮาก็เอาถ่านไฟใส่ในก๊อก หรือว่าในเต๋าโล่เล็กๆ นะครับ ในภาชนะ เหมือนเป๋นว่ากระถางดอกไม้ ง่ายๆ ครับ ถ่านไฟแดงเข้าใส่ปุ๊บ เฮาก็หักฮังผึ้งเก่าเนี่ยใส่อัน แล้วก็เอาตั้งไว้ แล้วก็ปิด ไฟเนี่ยมันจะไหม้กลิ่นฮังผึ้ง แล้วก็จะทำหื้อมีกลิ่น เป๋นก๋านล่อผึ้งธรรมชาติ ครับ คงประมาณนี้ครับเนาะ
ดึงดูดมันเนาะ หื้อผึ้งเข้าโก๋น
เข้าโก๋น วิธีล่อมันมาเนาะ ตี้ต๋อนตั้งนี่ก็จริงๆ แล้วก็เฮาจะต้องตั้ง หนึ่ง ต้องมีอยู่ในฮ่ม สอง ใก้น้ำเนาะ ต๋ามตี้ผึ้งชอบอยู่ ถ้าเฮาตั้งเอี้ยมันจะมาเข้าง่ายนะครับ
ต้องตั้งจากพื้นดินประมาณเต้าใดเจ้า
แล้วแต่ครับ สูงเต้าใดก็แล้วแต่ เอาม่วนเอางามว่านะครับ มาเอามีนะ จริงๆ แล้วถ้าจะหื้อมันหมอกเหมาะนะครับ หมอกจับนะครับ หมอกโต๊ะเนี่ยก่ำลังพอดี คือถ้าเวลาเอาเนี่ย เอาเก้าอี้มานั่ง
50 เมตรเนาะเจ้า
50 เซน
50 เซน
50 เซน 10 เซน หรือว่าเก้าอี้ก็ได้ เก้าอี้พลาสติกนี่นะ เอาตั้งบนเก้าอี้ก็ได้ เวลาเอามันง่าย กับเวลาจะเอาเวลาก๋านจะดูแลก๋านจัดก๋านมันง่าย ตี้เฮาวางบน มัน เพราะมันก็ย้ายง่ายเนาะ ถ้าเอาไปตั้งบนไม้มันหยังก็เอาไปยากครับ
แล้วโก๋นผึ้งลักษณะอี้นี่เป๋นภูมิปัญญาเนาะ ตี้คุณวิเชียร ชัยเลิศ หรือว่าคุณทอนแม่แตงเนี่ยเจ้า หลายท่านครอบครัว มก. ฮู้จักกั๋นนะ นี่ออกแบบเอง อันนี้เข้าตังหน้า ไอ้หน่อผึ้งเข้าตังฮูหน้า แต่ว่าเวลาจะเอาน้ำผึ้ง
เอาเปิดหลังเอาครับ เพราะธรรมดานี่เฮาจะยกเนาะ เฮายกเนี่ยมันจะต้องใจ๊คนสองคนครับ แต่ถ้าเฮาเปิดหลังเนี่ย เฮาเอาคนเดียวก็ได้ มันจะง่าย แล้วก็เฮา ขณะเดียวกั๋นเฮาก็เปิดดูได้ เวลาว่ามันเข้าแล้วเนี่ย มันมีน้ำหวานหรือไม่ มันมีไข่หรือไม่ เฮาก็มาเปิดดู แล้วถ้ามันจะมีน้ำหวาน เฮาจะเอา เฮาก็เอา ถ้าเฮาบ่เอา เฮาก็ปิดไว้ละ มันก็บ่กระเทือนกับตั๋วแม่มันเนาะ บ่รบกวนมัน เฮาบ่ได้รบกวนมัน ประมาณนี้ครับ
อันนี้สักอันกี่เดือนเราถึงจะเอาเพิ่งออกมาได้เจ้า
อยู่ที่เขาเปิดพอครับเพราะว่าถ้าเขาเปิดพอแล้วเขาจะหันว่ามันสมควรเอาแล้วยังก็เอาส่วนมากแล้วเขาจะมักจะเก็บก่อนสงกรานต์นะเพราะว่าหน้านั้นเนี่ยหนึ่งไม้ดอกไม้มันก็มีพอปลายฤดูดอกไม้แล้วเนาะปลายฤดูของดอกมะม่วงลำไยลิ้นจี่ก็ปลายดอกลำไยละแล้วก็เขาเก็บน้ำหวานตอนนั้นเนี่ยผึ้งมันก็พอมันเขาเก็บแล้วปุ๊บมันยังมีที่กินอยู่มันจะหนีไปไหน เนาะถ้ามันหมดน้ำหวานแล้วปุ๊บถ้ามันดอกไม้มันมีถ้าเอาปุ๊บอะมันหันว่าดอกไม้ก็มีแล้วมันก็หมูอยู่แล้วมันก็ไปเลย
เกษตรกรที่สนใจโกนเพิ่งแบบธรรมชาติแบบเป็นภูมิปัญญาจะอี้เนาะอันนี้ก็สามารถจะมาอุดหนุนกันได้ที่ตลาดหน้าสีเขียวครอบครัวมก.เสาร์แรกและเสาร์สัปดาห์ที่3ของกู้เดือน 8 โมงเช้าเป็นต้นไปที่สถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งคุณวิเชียรชัยเลิศคุณทรแม่แตงนะเจ้าเปิ้นก็เป็นเกษตรกรคนเก่งเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็เป็นคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่เปิ้นก็เอาภูมิปัญญามาประยุกต์ใช้แล้วก็นำมาจำหน่ายราคาประมาณสักเท่าใดเจ้าเจียจ้ะ
ลูกหนึ่ง450 บาทจริงๆแล้วผมไม่อยากจะให้ซื้อเนาะเขาจริงๆเขาเอามาเพื่อแบ่งปันกันคืออยากจะให้ว่าถ้าพี่น้องเขามีไม้มีอย่างก็เอามาทำด้วยกันนะครับผมจะเอาถ่ายความจะถ่ายทอดความรู้ไปเนาะคือเขาเองเนี่ยเขาไม่อยากจะต้องการว่าเขาเอามาขายเพราะว่าจิตผูกพันมันจะมีลึกซึ้งกว่า เนาะเขามีอย่างดีให้กันลึกซึ้งกว่าครับ
ถ้ามีโอกาสแต่ก่อนนี่เขาก็มีการสาธิตตลอดนะเจ้าท่านผู้ฟังครอบครัวมก.ก็มาเก็บเกี่ยวความรู้กันได้เนาะช่วงต่อไปถ้ามีความต้องการเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.อยากจะได้องค์ความรู้เรื่องการแปลงกลเพิ่งแบบภูมิปัญญาจีอี้คุณวิเชียรชัยเลิศเปิ้นก็อยู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าเปิ้นก็ยินดีที่จะเป็นวิทยากรจิตอาสาแบ่งปันความรู้ให้ปกติก็อู้ออกอากาศกันตลอดนะเจ้าตึงมก.ช่วงเช้าช่วงแลงก็ได้ความรู้กันไปนะเจ้าเอาเป็นว่าเพื่อสนใจมาหาซื้อที่ตลาดหน้าสีเขียวครอบครัวมก.กันแล้วเนาะหรือยังอีคลิกใจจะโทรศัพท์ติดต่อได้ที่ไหนจะใดได้พ่องเจ้าคุณวิเชียรเจ้า
บ้านครับเนาะโทรศัพท์ที่บ้านก็ 086 913 0994 ครับ 086 913 0994 นะครับ หรือว่าจริงๆแล้วอยากจะให้มานะครับเวลาการนัดมาเขาก็มาแปลงด้วยกันที่การนัดนี่ก็ได้เนาะไม่จำเป็นต้องซื้อ
มาอุด <laughs> ก็ช่วยกันเนาะแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะเจ้าอันนี้เป็นการสืบทอดภูมิปัญญาตัวเองเนาะเจ้าสมัยรุ่น
เนาะมันสืบมารุ่นต่อรุ่นเนาะคือแต่ก่อนนี่เปิ้นจะห่วงความรู้กันไว้ แต่เอาแบบนี้เขาบอกคนจะห่วงละเนาะพอตายแล้วความรู้ก็จะตายตัวไป
อันนี้ก็เป็นวิทยากรจิตอาสาแต๊ๆเลยนะเจ้าคณะทำงานภาคประชาชนวิทยุมก.เชียงใหม่วันนี้ขอบคุณคุณวิเชียรชัยเลิศคณะทำงานภาคประชาชนวิทยุมก.เชียงใหม่แล้วก็เป็นเกษตรกรคนเก่งเฮาตัวอยู่อำเภอ แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าก็ติดต่อเปิ้นต่ำโดยโทรศัพท์หรืออันก็มาปะที่กัดหน้าสีเขียวครอบครัวมก.เสาร์ของกู้เดือนสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปวันนี้ ขอบคุณที่มาแบ่งปันความรู้เรื่องการทำกลเพิ่งแบบภูมิปัญญาโอกาสหน้าปิ๊กมาพบกันแถมยินดีเจ้านักสวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าแม่ แนะนำตั๋วหน่อยเจ้า
แม่จันดี มหายศเจ้า
เจ้า
บ้านดงเจริญชัย มาขายกล้วยสาบ มก.
วันนี้มีกล้วยฉาบ ทำมาจากกล้วยหยังอะเจ้าแม่
อันนี้กล้วยน้ำว้ากล้วยไต้เจ้า
เจ้า
แต่ก็กล้วยไข่
อือฮึ แล้วก็
อันนี้ตึงเค็มตึงหวานเจ้า
เจ้า อ๋อ วันนี้กล้วยไข่หมดแล้วก่อเจ้ากล้วยฉาบจากกล้วยไข่เนาะ
หมดแล้ว เจ้า
อันนี้แม่ทำเองเลยแม่นก่อเจ้า
ทำเองเจ้า
อ๋อ เป๋นไง ทำยากก่อเจ้ากล้วยฉาบหมู่เนี้ยเจ้า
มันบ่าเดี่ยว
อันนี้เป๋นใส่น้ำตาลเนาะ
บ่ใส่ เออ นี่มีน้ำตาล
นี่มีน้ำตาล
เจ้า
มีงาขาว
เจ้า
อันนี้เปิ้นฮ้องว่ารสหวาน
รสหวาน
เจ้า อันนี้วิธีทำนี่ละยากก่อเจ้าแม่
ทำแล้วก็เคี่ยวน้ำตาล แล้วก็เอาเคี่ยวน้ำตาลใส่งาน่ะ แล้วเข้าตู้อบเจ้า
อ๋อ เจ้า
เจ้า มีตู้อบของเทศบาลเจ้า
กล้วยนี่เขา แม่บอกว่าต้องมีเทคนิคในการทำเหมือนกัน ต้อง
เจ้า
ทำเจ๊าๆ อีกอะ
เจ้า เจ้าจะทำมัน 2 ลุก 2 โมง 3 โมงทำ
ตี 2
เจ้า แล้วก็เอามาขายมาวันเนี่ย
ทำตี 2
น่ะเจ้า
ฝานกล้วยสดๆ เนี่ย
เจ้า
แล้วก็ลงในน้ำมัน
ลงในน้ำมันเลย
ในหม้อกัน
เจ้า
แล้วก็ทอดมัน
ทอด แล้วก็มาคลุกน้ำตาลอบแหมกำ
อ๋อ คลุกน้ำตาลแล้วอบแหมกำ
เจ้า ตี 5 ต้องคลุกน้ำตาลแล้วอบ
เจ้า
6 โมงก็ใส่ถุง
อ๋อ
แล้วก็มาเลยเจ้า
อ๋อ ทำสดๆ วันต่อวันนะเจ้า
เจ้า
อันนี้ถุงนึ่งประมาณกี่บาทเจ้าแม่
20 บาทเจ้า
20 บาท 20 บาทนะเจ้า ถุงบ่เละบ่เล่นเนาะ
เจ้า
อันนี้ก็มาอุดหนุนกันได้
เจ้า
และแหมประเภทนึ่งนี่คือ อันนี้บ่ใส่น้ำตาล
เจ้า บ่ใส่น้ำตาล มันเค็ม ใส่เกลือใส่เนยเจ้า
อันนี้ใส่เกลือกับใส่เนย
เจ้า
รสเค็ม
เจ้า
อันนี้ก็คนตี้บ่ชอบกิ๋นหวาน
เจ้า
ก็จะกิ๋นแบบนี้
คนเป๋นเบาหวานเปิ้นบ่ชอบเนาะ
อันนี้เขาก็ อันทำลักษณะเดียวกั๋น
เจ้า แต่บ่ใส่น้ำตาลเจ้า
เจ้า อย่างอี้นี่ชุดเต้าใดแม่
50 เจ้า
สามถุงเนี่ย
เจ้า
50 บาท สามถุง 50 บาท เจ้า ท่านผู้ฟัง กิ๋นได้เป๋นเดือนปุ้นเนาะ อันนี้ก็มาอุดหนุนกั๋นได้ เจ้า ตี้กาดนัดสีเขียวครอบครัว มก. นะเจ้า นอกจากนั้นกล้วยฉาบแล้วมี อันนี้คือคะน้า
เจ้า
อันนี้ปลูกเองก่อแม่
เจ้า ปลูกเองเจ้า
โอ้ มีความปลอดภัย
ปลอดภัยเจ้า มีกะหัว
เออ <laughs> แมงเจาะเนาะ
เจ้า
อันนี้แม่ใจ๊ประเภทไหน บ่ใจ๊เคมีอะ
อ๋อ ใจ๊ประเภทเนี้ย อย่างเงี้ย ไม้รมควันตี้เปิ้นผสมเนี่ย
อ๋อ ไม้ส้ม น้ำส้มควันไม้
เจ้า
ไล่เนาะ
เจ้า ละอ่อนแป๋งฟองไข่นั่นแหละเจ้า
เจ้า ฮอร์โมนไข่
เจ้า
อ๋อ อันนี้ก็มีความปลอดภัยเนาะ
เจ้า
อันนี้เมิน อันนี้ผักคะน้านี่มัดเต้าใดเจ้าแม่
มัด 10 บาทเจ้า
10 บาทนะเจ้า ท่านผู้ฟัง บ่เละบ่เล่นเนาะ อันนี้มีความปลอดภัยแน่นอนนะเจ้า เอาไปผัดเนาะ
เจ้า
หมู ผัดคะน้าหมูกรอบ หรือว่าไปทำราดหน้า เจ้า ได้เจ้า
นอกจากนั้นผักอื่นๆหมดไปแล้ว
หมดแล้วไข่ก็หมดแล้ว
มี
ไข่เป็ดก็หมดแล้วเจ้า
ไข่เป็ด
เจ้า ผักปังเจ้า
ผักปัง
เจ้า
อันนี้คือทำเอง ไข่เป็ดนี่เลี้ยงคนเดียวก่อเจ้า
เจ้า เลี้ยงคนเดียวเจ้า
เป็ดก็เลี้ยงเอง
เจ้า
อ๋อ เจ้า ถ้าเพื่อนผู้ฟังเปิ้นสนใจ๋จะติดต่อแม่จันดี ติดต่อได้เบอร์ไหนพ่องเจ้า
0895544868 เจ้า
แหมกำเจ้า
0895544868 เจ้า
เจ้า
บ้านดงเจริญชัยเจ้า
อำเภอ
สันทราย ปูนหนองแจ้ง จังหวัดเจียงใหม่
เจ้า น้ำอั้นก็มาปะตี้กั๋น เจ้า สีเขียวครอบครัว มก. เจ้า เฮาเนาะ
เจ้า
เสาร์แรกและเสาร์สัปดาห์ตี้ 3 ของเดือน
เจ้า
เจ้า 8 โมงเจ๊าเฮาก็ปะกั๋นตี้วิทยุ มก.เชียงใหม่ ก็มาอุดหนุนสินค้าเกษตรของเกษตรกร ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป๋นกั๋นเองแน่นอนนะเจ้า วันนี้ยินดีจ๊าดนักเจ้าแม่จันดี เจ้า สวัสดีเจ้า
พอเวลาของรายการ มก. พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี้ยงปอดี ขอบคุณต้านผู้ฟังตี้ติดต๋ามฮับฟังฮับชม ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการ พร้อมวิทยากรวันนี้ นำรายการจากท่านฟังไปก่อน ปะกั๋นได้กู้วันจันทร์แผววันพุธ 6 โมงเกิ่งเถิง 7 โมงเจ๊า ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก ยินดีจ๊าดนัก สวัสดีเจ้า
นี่เธอ ฟังอะไรอยู่เหรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สถานีวิทยุ มก. เจียงใหม่ ขอเจิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุ มก. เจียงใหม่ กู้วันเสาร์ของเดือน 8 โมงเจ๊าเป๋นต้นไป มีตึงกล้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก. ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป๋นกั๋นเอง แล้วปะกั๋นเน่อเจ้า ตี้วิทยุ มก. เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ สถานีวิทยุ มก. สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ไทยวิไล ยืนนาน ต่างสมานสามัคคี